เรื่อง พระนารทสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วย พระพุทธทำนายของอสุรินทราหู ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสกับพระสารีบุตรว่า
ดูกรสารีบุตร เมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าธรรมสามีล่วงไปแล้ว เมื่อสารกัปล่วงไปแล้ว กัปกัปหนึ่ง ชื่อลักขกัปเกิดเป็นสุญญกัป เมื่อลักขกัปหนึ่งล่วงไปแล้ว มันทกัปได้เกิดขึ้นแล้ว ในกัปนั้น มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติสองพระองค์ คือ พระนารทพุทธเจ้าหนึ่ง พระรังสีมุนีพุทธเจ้าหนึ่ง อสุรินทราหูจักเป็นพระพุทธเจ้าก่อน ทรงพระนามว่านารทะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระวรกายสูง120 ศอก แสงสว่างแห่งพุทธรัศมีได้เป็นเช่นกับดอกปทุมทีเดียว พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุ 10,000 ปี มีต้นจันทร์เป็นไม้ตรัสรู้ รสเจ็ดประการได้เกิดขึ้นในสกลปัฐพี มหาชนทั้งปวงบริโภครสปัฐพีแล้วเลี้ยงชีพ ดูกรสารีบุตร พระนารทพุทธเจ้า ได้ให้ทานอะไร จึงได้มหาสมบัติเห็นปานนี้ ดูกรสารีบุตร พระนารทพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญบารมี10 ประการ ด้วยผลแห่งพระบารมีข้อหนึ่งแก่กล้า จึงทรงได้มหาสมบัติเห็นปานนี้ ดูกรสารีบุตร ในกาลแห่งพระกัสสปะพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ได้เสด็จอุบัติเป็นพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าสิริคุต มีพระนครชื่อนิรมนนคร อันหนึ่ง พระองค์ทรงมีมหาเทวีทรงพระนามว่า ลัมพุสาเทวี พระราชาทรงมีพระโอรสและพระธิดาสองพระองค์ พระโอรสพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่า นิโครธกุมาร พระธิดาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าโคตมี วันหนึ่ง พราหมณ์8 คนมาเฝ้าเท้าเธอ ถวายสดุดีด้วยเสียงกึกก้องแห่งชัยชนะ แล้วทูลขอพระนครกับพระราชา พระราชาทรงโสมนัส พระราชทานพระนครแก่พราหมณ์ทั้ง8แล้วทรงพาพระราชโอรส พระราชธิดา และพระเทวีเสด็จออกจากพระนคร เสด็จเข้าไปในไพรสน เสด็จขึ้นสู่ธรรมิกบรรพต สร้างอาสมแล้ว กษัตริย์สี่พระองค์ทรงรักษาศีลอยู่ณอาสมนั้น ในการนั้น ยักษ์ตนหนึ่งชื่อยันตะ มีร่างกายสูง120 ศอก ออกจากป่ามายืนในที่เฉพาะพระพักตร์ของกษัตริย์สี่พระองค์ ยักษ์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์เป็นยักษ์รักษาป่า ดื่มกินเลือดกินเนื้ออย่างชีพ วันนี้ข้าพระองค์กินช้าง7 เชือก ม้า14 ตัว เนื้อ20 ตัว ไม่สามารถหักห้ามความหิวกระหายไว้ได้ ข้าแต่มหาราช บัดนี้ข้าพระองค์มาที่นี้ เพื่อทูลขอพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์ ถ้าพระองค์จะทรงพระราชทานพระโอรสและพระธิดาทั้งสองพระองค์แก่ข้าพระองค์ไซ ในอนาคต พระองค์จักเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พระราชาทรงสดับคำของยักษ์ตนนั้นแล้วทรงตรัสอย่างนี้ว่า ดูกระยักษ์ผู้มีหน้างาม ผู้เจริญ เราเลี้ยงพระโอรสพระธิดาทั้งสองไว้เพื่อให้ทาน บัดนี้เจ้ามาที่นี้เพื่อขอกุมารทั้งสองนี้ เราจักให้โอรสธิดาทั้งสองแก่เจ้า พระราชาเสด็จลุกขึ้น พาสองกุมารจูงไป ทรงใช้พระหัตถ์ข้างขวาถือคนโถน้ำตรัสว่า ดูกระยักษ์ผู้เจริญ ท่านจงมาสู่สำนักเรา พระราชาทรงหลั่งทักขิโนทก ในเวลาให้ทาน พระราชาทรงชี้เอาปัตภีและหมู่เทวดาให้เป็นพยาน ได้ตั้งความปรารถนาว่า ดูกระปัตภีและหมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลาย ขอท่านผู้เจริญทั้งหลาย จงมาเป็นพยานให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระสัพพัญญุตญาณเท่านั้นเป็นที่รัก ยิ่งกว่าบุตรและธิดา ซึ่งเป็นที่รักน้อยกว่าร้อยเท่าพันเท่า แสนเท่า ด้วยผลแห่งการให้บุตรและธิดาซึ่งเป็นที่รักนี้ เราไม่ต้องการจักรพรรดิสมบัติ ไม่ต้องการอินทสมบัติ ไม่ต้องการมารสมบัติ ไม่ต้องการพรหมสมบัติ ไม่ต้องการประเทศราชสมบัติ ต้องการสัพพัญญุตญาณสมบัติเท่านั้น ขอการให้บุตรและธิดานี้ จงเป็นปัจจัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณเถิด ในการที่พระราชาตั้งความปรารถนาสิ้นสุดลง พื้นปฐพีได้หวั่นไหว สถานสะเทือน สมุทรสาครก็กระเพื่อม ขุนเขาสิเนรุราช ก็โน้มย่อสู่ธรรมิกบรรพต ครุวนา ดังยอดหวายถูกลนด้วยไฟ ฝนก็ดังกระหึ่มกึกก้องตกลงชั่วขณะ สายฟ้าไม่ใช่ฤดูกาลก็แลบแปลบปลาบ ท้าวสักกะเทวราชทรงเป่าสังวิชยุตระ ท้าวมหาพรหมทรงปรบพระหัตถ์ เทวดาทุกหมู่เหล่าพากันสาธุการกึกก้องกังวาน ล้วนเกิดอัศจรรย์เป็นอันมากแล้ว ท่านบันดาลให้ปฐพีดังกึกก้องกังวาน ท่านมีเสียงดังเด่นไปถึงสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ บันดาลให้สายฟ้าแลบแปลบโดยทั่วไป ปรากฏดุจเป็นเจ้าแห่งเขาทั้งหลาย พระอินทร์ พระพรหม ภูมิเทวดา อากาศเทวดา รุกขเทวดา โสมเทวดา พระยม และท้าวเวสสุวรรณ เทวดาเหล่านั้นพร้อมกันยกย่องท่านว่า เป็นพระราชาผู้ทรงคุณประเสริฐของนรชน ดูกรสารีบุตร ในการครั้งนั้น ยักษ์ได้พาสองกุมาร ไปหลังบรรณศาลา เอาฟันกัดคอสองกุมารแล้วกินเลือด เคี้ยวกินอย่างพึงพอใจมาก ในเวลายักษ์เคี้ยวกินกุมารทั้งสอง พระราชาทอดพระเนตรเห็นหยดเลือด ไม่ได้ทรงหวั่นพระทัยเลย ทรงชมเชยทานของพระองค์ว่า ข้าแต่หมู่เทวดาผู้เจริญทั้งหลาย น่าอัศจรรย์จริงหนอ ทานของเราประเสริฐแท้ ดูกรสารีบุตร ด้วยผลแห่งการให้กุมารทั้งสองเป็นทาน มหาชนทุกจำพวก จะบังเกิดความสวยงามแห่งรูป ด้วยผลที่ยักษ์เคี้ยวกินสองกุมาร ตรงพระพักตร์ของพระราชา แสงสว่างแห่งพุทธรัศมี จะบังเกิดตลอดกาลเป็นนิจ ทั้งกลางคืนและกลางวัน ดูกรสารีบุตร มหาชนทุกจำพวก ไม่ได้บรรลุมรรคผล ในศาสนาของเรา ไม่ได้บรรลุมรรคผล ในศาสนาของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ คือ พระศรีอริยเมตไตรหนึ่ง พระรามสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมราชาสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมสามีสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง ในอนาคต ขอท่านทั้งหลาย จงปรารถนา บรรลุมรรคผล ในศาสนาของอสุรินทราหูราชนารทสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด
เรื่อง พระนารทสัมมาสัมพุทธเจ้า จบ